กันด้วยนะครับนี่คือกอล์ฟวันนี้จะมารีวิว mod พวงมาลัยกันนะฮะใช่ป่าวะ เออน่าจะ เออเออน่าจะน่าจะใช่นะพวงมาลัยนะ นี่พวงมาลัยต่างๆเยอะมาก ผมอาจจะใช้เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในโลกซอมบี้นะ ตอนนี้กำลังหา mod ใหม่อยู่เพราะว่า mod เก่ามัน มันตีกันนะมันตีกันโอเคนะ มาดูกันเลยฮะวิธีการ craft พวงมาลัยต่างๆให้กดเข้ามาที่ตัว craft แล้วกดปิดนี้นะแล้วกดเลื่อนมาข้างล่างเลย เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ นี่มันก็เจอพันนี้นะฮะนี่ ตัวต่างๆเลยนะวิธีการ craft วิธีการทำยังไง craft ยังไงนั้นดูได้เลยนะครับ อ่า ผมอาจจะรีวิวไม่หมดก็แล้วกันผมจะรีวิวอันที่แปลก นะ ผมขออันนี้ หนึ่งนะ นี่ แล้วก็เอ่ออันนี้กว่าอืมเลือกมาอันที่ผม ชอบก็แล้วกันนะ อันนี้มันแปลกดีแล้วก็อันนี้ อีกอันจึงเลือกอันไหนดีทุกคนทุกคนเลือกมาเลยเลย วังวีวังวาวปักกะบาบาชิงสุอันนี้โอเคนี่ก็ได้มาดิ มันก็เป็นพวงมาลัยนะฮะแต่บางอันก็จะมีอันที่พิเศษอยู่นะคือ อันนี้จะปาอยู่อยู่ อยู่ที่ป่ะ ไม่บางทีมันก็จะบั๊กนะ โอ้ โอ้อ๋ออันเนี้ยอยู่กับที่นะปลามันจะอยู่กับที่นะผมโคตร ปรับเวลาแป๊บนะโอ้ยลืมกดโทษทีนะครับ ผมว่าเขียนตอนนี้แบบ ตอนนี้แบบปลาไปใช่ไหมเนี่ย ปลาปุ๊บ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยอยู่กับที่นะคือใครตัวไหนเข้ามาจะโดน damage แบบปึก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 เลย นี่เห็นไหมมันจะขึ้นคำแบบว่าคุณได้รับ item อ่ะเออผมไม่ชอบตรงนี้เลย มาดูเอ่อพวงมาลัย Ender Pearl กันบ้างนะ ผมชอบอยู่อ่ะโคตรชอบเลย ดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ อันนี้คือคนกากมากคนกาก คนกากป่าไม่โดนเลยอะ เดี๋ยวก็ซีก็ไม่เพบนะครับโอเคนะตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะวิธีการใช้นะปลาขึ้นฟ้า ถ้าอยากห่อนะเอ้ยเอาปลาลงเพื่อน ตาย นั่นไง ว่าเอ๊ะ โอ้ยสอนเขาแต่ตายเองอะไรกันครับเนี่ย เออเราข้ามไปก่อนเลยกัน <laughs> ข้ามไปก่อนเลยเอออันนี้เป็นพวงมาลัยที่ต้องชาร์จนะ ชาร์จแล้วก็ปานะ คือมันเร็วมากเป็นพวงมาลัยผู้ โอเค นี่กลับมาแล้วนะ จะมีเสียงทับมันโคตรไกลแล้วเนี่ย คือต้องชาร์จ กดค้างนะ แล้วกดปล่อย แล้วก็ต้องรอ งั้นมาดูอันอื่นก่อนเลยกัน เพราะมันนานมากเลยนะ ส่วนอันนี้เป็นพวงมาลัยติดไฟ นะครับ เออ น่าจะใช่นะ กดป่าให้ไม่ติดไฟโคตรโหด ชอบอ่ะ โอ้โหว่าจะกลับมาโคตรนาน มาดูไอ้พวงมาลัยเพชรอีกอันหนึ่งแล้วกัน ปานะ ปุ๊บ อันนี้ก็ไกล อันนี้ก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ครับ อืม ก็ไม่ค่อยไกล <laughs> ก็ไม่ค่อยไกลนะฮะ ส่วนมาดูดาวกระจายมั่ง ดาวกระจายวงจาก ตุย น้องไก่ขอโทษนะจ๊ะ ปาไปละ ปุ๊บ ปุ๊บ ใครหนูแม่นๆก็จะได้นะ อ๊บ นี่ อ่าฮะตอนกลับมันจะไม่โดน มันจะไม่มี damage นะ ส่วนอันนี้เป็น เอ่อ โหมมันเท่นะ มันเท่แต่มันใกล้มาก ดูดิ มันใกล้มากทุกคน ปุ๊บ กลับมาแล้ว มันเป็นสำหรับเอาไว้แบบสายไวอะเออ ฟันแบบฟุบฟับฟุบฟับอะ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ อุ๊ย น้องไก่ตัวดี ส่วนนี้เป็นดาวใจ ระเบิดแล้ว เราต้องเอา ที เอ็น ที มาคราฟด้วยนะเนี้ย เท่มาก คือใช่เลยก็คือระเบิดเลยนะ ปุ๊บ เนี่ยระเบิดเลย หายต่อมเลย หมด หมดเกลี้ยงเลย อืม อันนี้เป็นดาวกระจายน้ำแข็งนะ ปาบนพื้น ใช่ป่ะ งั้นลองดูอันนั้นกัน เพราะมันก็ไม่แน่ใจนะ มันคือดาวกระจายน้ำแข็งหรือเปล่า เท่นะ แต่มันเท่ เออ งั้นจะดูอันนี้กัน น่าจะเป็นอันนี้มากกว่านะ ปึ๊บ แน่ ส่วนดาวกระจายที่เหลือก็เป็นดาวกระจายธรรมดานะฮะ ที่แบบปลาแล้วกลับมาธรรมดานะ นี่เป็นดาวกระจายน้ำแข็ง นี่โคตรสวยครับ คือแบบมันสวยมากอะเอฟเฟกต์การปาทุกคนดูสิจะเป็นน้ำแข็งแบบลอยตามหลังอะโคตรสวยอะแล้วคราฟง่ายด้วยนะ ง่ายเปล่าวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคราฟง่ายเปล่านะทุกคนนะ นี่ก็คือวิธีการคราฟนะเนี่ยอ่า นี่ฮะวิธีการคราฟต่างๆนะ ผมไม่ค่อยชอบถ้าใครสามารถปิดเอ่อไอตรงที่ขึ้นหน้าจอได้ก็ ควรปิดนะถ้าใช้ถ้าใช้แอดออนเนี้ย เพราะว่ามัน ขึ้นหน้าจอโคตรเยอะเลยทุกคน ทุกคนควรปิดนะ น่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วย แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าหรือวิดีโอหน้าก็กันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ ส่วนนี้ก็คือวิธีการดาวน์โหลด แอดออนนะฮะคือ เนี่ย พอกดเข้าลิงก์แอดออนจะขึ้นหน้าวันนี้ใช่ไหมกดเลื่อนลงมาข้างล่างนี่มันจะมีรูป รูปต่างๆว่ามีพวงมาลัยไงบ้างนะ แล้วก็สูตรคราฟต่างๆนะเนี่ยอืม เป็นแอดออนที่ผมหามานานมาก ใช่ไปเจอจากช่องฝรั่งคนหนึ่งที่เขารีวิว mod สิบ mod นะยี่สิบเอสี่สิบ mod ผมก็นั่งดู โอ้แล้วเจอแอดออนนี้พอดี โคตรดีใจนะนี่ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะ นี่เดี๋ยวดูแบบอันนี้นะเนี่ย เลื่อนลงมาข้างล่างที่มีรูปสีเขียวนี่นะ นี่นะ แล้วให้กดเข้าไปเลยอ่ากดเข้าไปแล้วนะกดนี่ กด ที่สีสีเขียวแล้วมันจะขึ้นนี้ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะฮะ แต่ไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จเลยนี่ฮะก็คือ ลิงก์ที่ผมโหลดมาคือคือลิงก์แอดออนนะฮะ ให้เรากด ค้างเนี่ยกดค้างเป็นรูปติ๊กถูกนะแล้วกดเปลี่ยนชื่ออันต่อไปให้กดเปลี่ยนชื่อนะฮะ กดปุ๊บ ได้ให้เราลบ ตรงนี้ข้างหลังออกนะจุด แซด ไอ พี ออกนะลบจุดด้วยฮะจุดด้วยฮะ นี่ลบไปแล้วนะให้เรากดตกลงไปเราจะขึ้นพันนี้นะ ให้เรากดคลิกเข้าไปเลย แล้วมันก็จะเด้งเข้าตัวเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ นี่ฮะมันก็จะขึ้น แอดออน พันนี้แล้วนะครับ นี่อันนี้ผมลงไปแล้วนะฮะก็ไม่สามารถลงได้ ส่วนวิธีการ อันนี้เกือบทุกแอดออนเลยกันนะให้เอา ถ้าใคร ลงแล้วไม่สามารถเอ่อ ไม่สามารถ reload ปืนหรืออะไรได้ฮะเหมือน คลิปที่แล้วมีคนถามว่า reload ปืนยังไง แล้วเขาบอกว่า reload ปืนไม่ได้กดค้าง reload ไม่ได้ให้กดนี่ก่อนเลยนะ แล้วกดตรงนี้แล้วกดนี้นะ นี่ ตรงนี้นะแล้วกดใส่ นี่อันนี้แค่ว่าใส่ได้นะ แต่ถ้าไหนใส่ไม่ได้มันจะขึ้นว่าใส่ไม่ได้นะแล้วก็ไม่ต้องใส่ โอเคนะเออถ้าใส่ปุ๊บ หรือใส่ไม่ได้แล้วก็ ให้กดตรงนี้นะแล้วก็ กดสร้างโลกใหม่ก่อน ถ้าใครไม่ขึ้นจริงๆก็กดสร้างโลกใหม่เลยก็ได้นะฮะแล้วกด เปลี่ยนได้ต่างๆแล้วก็ มาใส่ลิงก์มอดเนี่ยเออ ใส่ลิงก์มอดเสร็จปุ๊บให้กดเลื่อนมาข้างล่างนะเนี่ย เลื่อนมาข้างล่างนะมันจะขึ้น ที่มันเป็นเลขห้าด้วยนะเนี่ย ที่มันกด อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ให้กดเปิดหมดเลยนะกดเปิดให้หมดเลย นี่กดเปิดหมดแล้วนะ แล้วว่าเราสามารถเปิดปิดหรือเปิดหรือปิดเองตรงนี้ก็แล้วไม่เกี่ยวนะให้เกี่ยวให้ข้างบนนี้นะ ให้กดเปิดให้หมดเลยนะ แล้วก็มาดูอีกรอบนึงว่ามันขึ้นอย่างโอเคนี่ขึ้นแล้วให้กดสร้างโลกไปเลย ถ้ากดสร้างโลกแล้วมันไม่ขึ้นก็สร้างโลกใหม่นะ ผมก็สร้างแล้วไม่ขึ้นก็สร้างโลกใหม่ ไปนี่เลยนะ แต่ถ้าสร้างโลกแล้วขึ้นก็เล่นได้ตามปกติอือฮึ โอเคตัดไปตอนเข้าเกมที่เรียบร้อยกันนะจะไม่เสียเวลา โอเคตอนนี้ก็เข้าตัวเกมมาดีเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันเลยว่า แอดออนจะขึ้นหรือไม่นะฮะ นี่ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ดูนะฮะใช้ได้ไหม ปุ๊บ อันนี้ก็เอ่อถ้าใครโหลดมาแล้วมันบั๊กก็เป็นมันก็ยังบั๊กอยู่นิดหน่อยนะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบไปด้วย เออต่อไปไม่วังวะเออถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่วิธีการใช้